อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Ancient Miner นะครับอ่ะ หลังจากที่ผมได้ มิ้นตัว Ancient Miner ทั้งหมด หก ตัวนะครับ จากตัวกล่อง Limited Box นะครับอ่ากล่อง นี้นะครับผมกล่อง Limited Box ตัวนี้นะครับ มันมีคนถามมานะครับว่าตัว Limited Box หรือว่ากล่องอย่างต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ไอ้ Limited Box เนี่ย เวลาเรากดคำว่า Mint เราจะเห็นโอกาสที่เรทออกของ ตัวแรมันมีโอกาสที่จะออกเยอะกว่ากล่องธรรมดานะครับ ตอนนี้ Limited Box ก็เหลือ อ่าซื้อได้อีกประมาณ เก้าร้อย กว่ากล่องเองนะครับผมก็คิดว่าก็อีกสักแป๊บเดี๋ยวก็น่าจะเต็มแล้วแหละ เพราะว่าคนเขาเล่นกันเยอะมากครับ ปัจจุบันคนเข้ามาเล่นเยอะมาก และส่วนถ้าเป็นกล่องธรรมดานะครับ กล่องธรรมดาเนี่ย โอกาสที่จะออกแรนะครับ ก็จะน้อยมากๆดูเลยครับเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ เองครับ สองเปอร์เซ็นต์ กับ สิบ แตกต่างกันตั้ง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมกับตัวเจ้า Limited Box นะฮะ หากใคร สนใจก็สามารถมาซื้อ Limited Box ได้นะครับผม ตอนนี้มันเหลืออีกแค่ประมาณ เก้าร้อย กว่ากล่องมันก็จะหมดแหละ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวการ ถอนตัว บี เอ็น บี ออกมาเนาะ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนาะ ของผมก็ใช้เวลา สอง วันที่จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี นะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับว่า ถอนเนี่ยมันจะเข้าไวหรือเปล่า มันจะเข้าเลยหรือเปล่านะ มาลองถอนดูครับ กดไปที่ Withdraw นะฮะ นี่นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ ผม Withdraw เลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันใช้เวลานานหรือเปล่าเนาะ ในส่วนของไอ้ บี เอ็น บี ที่อยู่ในเกมนะครับ เขาจะแยกนะครับ ระหว่าง เอ็ม บี เอ็น บี กับ ดี บี เอ็น บี นะครับ ดี บี เอ็น บี ก็คือ บี เอ็น บี เวลาเราโอนเข้ามาในเกมเนาะ ส่วน เอ็ม บี เอ็น บี ก็คือเป็น บี เอ็น บี ที่เราหาได้จากในเกมนะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าไม่แน่ใจว่า transaction มันจะใช้เวลานานหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ผม เปิดมาทั้งหมด อ่า หกตัวนะทุกคน หกตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูว่าหกตัวเนี้ยผมจะได้เท่าไหร่ คือ ผมก็จะมีเป็นในส่วนของตัว เอ็ม อาร์ หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ Special สาม Special สามเนาะ แล้วก็มี Rare หนึ่ง เอ้ย ยู อาร์ ดิ เอ่อ มี ยู อาร์ หนึ่ง ยู อาร์ หนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันนี้ อันนี้จะเป็นแรนะครับ อันสุดท้ายจะเป็นแร อ่า เดี๋ยวผมจะลองมาดูนะ ว่าผมจะได้ประมาณเท่าไหร่ใน หกสิบ วันเนาะ ต้องเอา เอาง่ายๆเลยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า สอง เนาะ คูณสาม โอเค แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด บวก อ่า ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าสอง คูณสาม เท่ากับ บวก ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์แปด บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดห้า บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หกสอง เอ๊ะ ทำไมมัน ไม่ตรงมาเนี่ย แต่ว่า เอ่อ เอาใหม่ เอาใหม่ บวกใหม่ หนึ่งศูนย์แปด บวก ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เก้าสอง บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าสอง บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าสอง บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า บวก ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสอง เนาะ อ่า อยู่ที่เนี่ย ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะ ถ้าเป็น ถ้าเราคูณทั้งหมด สาม สี่ หกสิบ วันเนาะ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะทุกคน ศูนย์จุดสามหนึ่ง สามหนึ่ง เนี่ย ถ้าเป็น บี เอ็น บี เนาะ จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ Without pending แล้ว เดี๋ยวรอเนาะ จุดศูนย์สามหนึ่ง ไม่ใช่ดิ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็อยู่ที่ประมาณหก หกพันหกร้อยเนาะ หกพันหกร้อยเนาะ หักลบมันเท่าไหร่วะเนี่ย สาม มันตัวละ ศูนย์จุดศูนย์สาม เนาะ คูณหก ศูนย์จุดหนึ่งแปด ลบ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เออ อ่า หกสิบวันเราจะได้กำไรอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บี เอ็น บี เนาะ ก็ประมาณเกือบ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  สามพัน บาทอะทุกคน เกือบเกือบ สามพัน บาทเลยนะทุกคน ถือว่า โอเคเนาะ สองเดือนกับ อ่า ที่เราได้เนาะ จริงๆอ่ะ ถ้าเรา ไอเนี้ย เรา ซื้อตัวละครจริงๆอ่ะ มันก็ประมาณ ตีไว้ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ คืนทุนเนาะ เดือนแรกอ่ะ คืนทุน ถ้ากรณีที่คืนทุนเนี่ย คือมันอยู่ที่ว่า คุณเปิดได้ตัวอะไรไง ถ้าคุณเปิดได้พวก เอ็ก อาร์ เอ็ม อาร์ แล้วก็ Special เยอะเนี่ย คุณก็จะคืนทุนไว ก็จะอยู่ที่เรทประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน ยี่สิบ กว่าวัน คุณก็จะคืนทุนแหละ คือตอนเนี้ยที่ว่า อ่า มันคืนทุนไว เพราะว่า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเจ้ากล่องไอตัว Limited Box ด้วย เพราะว่า Limited Box เนี่ยมัน ให้เรทของ อ่า ฮีโร่ที่เป็นตัวแรเนี่ยสูงมาก คือเรทมันแบบมันสูงมากอะทุกคนดูดิ เนี่ย สิบหก สิบสี่ สิบสองอะ แล้วกับเจ้าบล็อกธรรมดาดูดิ เนี่ยบล็อกธรรมดาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เอ็ก อาร์ สอง เอ็ม อาร์ สาม Special สี่ เนี่ย คือแบบมันคนละอย่างกันเลยเนาะสำหรับเรทนะ คือถ้าใครอยากจะเข้าก็แนะนำให้ เข้าแล้วซื้อเจ้า Limited Box นะครับ เพราะว่ามันมันคุ้มมากๆเลยไอ้เจ้า Limited Box เนี่ย ทำให้ อาร์ โอ ไอ ของเรามันมันต่ำมาก อืม ตอนนี้ผมก็กำลังรออยู่นะ ผมกำลังถอนรอว่ารอให้มัน pending เนาะ อ่ะ ก็คือ มันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะทุกคน เดี๋ยวหากว่ายอด อ่า ที่ถอนไปเข้าบัญ เอ่อ เข้าบัญชี MetaMask ก็เดี๋ยวผมก็จะมา อ่า ทำให้ดูกันอีกรอบเนาะ แต่วันนี้ก็คือคร่าวๆก็คือจะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเห็นมีคนถามมาว่า rate ของกล่องมันต่างกันยังไงก็ตามที่ผมบอกครับไปเลยนะครับ มันต่างกันอยู่ที่ rarity นะครับ rarity ของกล่องนะฮะ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมันจะมีเจ้าตัว affiliate โปรแกรมด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่ เป็นสายทำคลิปหรืออะไรเนี่ย คุณก็จะได้ referral level อ่า สองถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับใครที่ อ่าอยากจะ มา ลงทุนซื้อตัวละครมาแล้วก็ หารายได้กับมันเนาะก็เดี๋ยวผมทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ อืม อ๋ออีกอย่างก็คือตัวพรีเมียมนะทุกคน พรีเมียมเนี่ย มันจะทำให้แบบเราสามารถที่จะกด mining all หรือกดคลิกเดียวแล้วมันสามารถที่จะขุดได้ทุกตัวเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ drop ไอเทม สองเท่านะครับ ในส่วนของเจ้าไอเทมตรงเนี้ย เราสามารถเอามาใส่ให้ตัวละครได้ตรงช่องเห็นไหมครับ ช่องสีไอ้ที่เป็นกลมๆเนี่ยดำๆเนี่ยเออช่องนี้แหละ มันคือช่องที่เอาไว้ใส่ไอเทมนะครับทุกคน อ่า โอเคนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอจบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยว หากอ่าเหรียญเข้าแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิป บอกกันอีกทีเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ